เห็นใจ ว่าง เห็นใจว่าง เพราะคนเราถ้าเห็นใจว่างแล้วมันก็ไม่วุ่นวายที่จะคิด ไม่วุ่นวายที่จะ วางแผนไม่วุ่นวายที่จะเตรียมการ ไม่วุ่นวายที่จะพูดไม่วุ่นวายที่จะทำ เพราะคนเรามีแผน มีความคิดความดำริความรู้สึกอารมณ์จิตใจเนี่ย ถ้าหากเราเห็นใจว่างแล้วมันก็ไม่คิดอะไรไม่พูดอะไรไม่ทำอะไรมันก็สงบ สงบสังขาร มันก็สงบอารมณ์ไม่มีอารมณ์นะเห็นใจว่างและสงบอารมณ์ เห็นใจว่างและสงบความรู้สึก เห็นใจว่างและหมดเจตนาที่จะทำกรรม เห็นใจว่างแล้วก็ไม่ เพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน เห็นใจว่างแล้วก็ไม่พูดปดคำหยาบเพ้อเจ้อเลวไหล เห็นใจว่างแล้วก็ไม่ฆ่าลักประพฤติผิดในกาม เห็นใจว่างแล้วก็ไม่ดิ้นรน สร้างกิเลสสร้างกรรมสร้างวิบากใส่ตัวเองและผู้อื่น เห็นใจว่างแล้วมันตัดกระแสของตัณหา เห็นใจว่างแล้วมัน ไม่ปรุงแต่งเป็นอวิชชาเป็นสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนา ตัณหาอุปาทาน เห็นใจว่างแล้วไม่หวั่นไหว กับความขึ้นลงของชีวิตความเปลี่ยนแปลงของชีวิตความไม่แน่นอนของชีวิต เห็นใจว่างแล้วไม่ทุกข์นะครับไม่ทุกข์กับความเกิดแก่เจ็บตาย ของสังขาร ของใครๆเห็นใจว่างแล้วนะครับไม่มีเหตุให้เกิดทุกข์คือการตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา เห็นใจว่างแล้วไม่ต้อง ดับไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับนะครับเห็นใจว่างแล้วไม่ต้อง มิจฉานะครับมิจฉามรรคนะครับไม่ต้องเดินทางผิด เห็นใจว่างแล้วก็หลุดพ้นนะครับหลุดพ้นไม่เกี่ยวเกาะ ไม่ เกี่ยวข้อง กับกิเลสกรรมวิบากของใครๆ เห็นใจว่างแล้วนะครับหมดตัวตนนะครับหมดตัวตนไม่มีตัวตนว่างจากตัวตน เห็นใจว่างแล้วไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรา เห็นใจว่างแล้วไม่เป็นอะไรกับอะไร นะครับ เห็นใจว่างแล้ว ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องเป็นอะไรไม่ต้องเอาอะไรไม่ต้องได้อะไร ก็ไม่เดือดร้อนก็ไม่ฟุ้งซ่าน นะครับก็ไม่หงุดหงิดรำคาญไม่น้อยเนื้อต่ำใจ จะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายหรือไม่ก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าเห็นใจว่าง นะครับเห็นใจว่างแล้วมันไม่ มีปัญหาทางใจนะครับไม่มีเรื่องทางใจ นะครับที่จะมาข้องคารบกวนจิตใจหรือว่ามา ทำให้เกิดอาการทางใจที่เรียกว่าความน้อยใจเสียใจทุกข์ใจลำบากใจอึดอัดขัดข้องคาใจความคับแค้นใจ เห็นใจว่างแล้วมันอิสระมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายนะครับ มันไม่เหน็ดเหนื่อยกับชีวิตนะครับมันไม่เหน็ดเหนื่อยกับสังขารมันไม่เหน็ดเหนื่อยกับ วิถีของ การดำเนินชีวิต เห็นใจว่างนะครับเห็นใจว่างแล้วก็ สงบนะครับสงบระงับดับเย็น นะครับไม่เดือดร้อน นะครับเย็นสบายเห็นใจว่างแล้วสงบไม่ฟุ้งซ่าน เห็นใจว่างแล้ว หลุดพ้นนะครับไม่ติดขัดข้องคาเห็นใจว่างแล้วปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย เห็นใจว่างแล้วไม่จริงจังกับชีวิตนะครับไม่ล้อเล่นกับชีวิต นะครับเห็นใจว่างแล้วไม่ ล้อเล่นกับความรู้สึกไม่จริงจังกับความรู้สึก ครับเห็นใจว่างแล้วก็ไม่ยึดในสัตว์ในบุคคลในตัวตนเราเขาที่เขาสมมุติกัน นะครับเห็นใจว่างแล้วไม่บวชไม่เบียด ไม่เบียดเบียนไม่บวช กายบวชจิตนะครับเห็นใจว่างแล้วไม่ต้องบวชไม่ต้องเบียดนะครับเพราะว่างแล้วนิพพานแล้วสุญญตาแล้วนะวิโมกข์วิมุตติแล้ว นะครับ เห็นใจว่างแล้วก็ปล่อยวางแล้ว หลุดพ้นแล้ว ไม่แบกไม่หามไม่ถือ เห็นใจว่างแล้วก็ไม่เก็บกดไม่กดดันไม่ข่มเหงไม่รังแกไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เห็นใจว่างนะครับเห็นใจว่างสบาย สบายผ่อนคลาย นะครับเห็นใจว่าง เห็นใจว่าง เห็นใจว่าง นะครับเห็นใจว่าง เมื่อเห็นใจว่างแล้วก็มีความสุขดี นะครับมีความสงบ มีความเยือกเย็น